แล้วหรือน้อง
จะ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 จ๋า
จะจะ เดียวยังรอละรอทานน้ำใจ ขอบคุณแฟนเพลงแฟนหนังที่เป็นพลังเสริมสร้างแรงใจรถเรือจะแล่นอยู่ที่กำลังนักร้องจะดังอยู่ที่แฟนหญิงชายร่วมสร้างดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงทองจะส่งเสียงขับร้องร้องแฟนพี่น้องเรื่อยไป
หมอดินเนี่ยจะดังไม่ดังก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวเชื้อจะขายดีไม่ดีเนี่ยนะครับ <laughs> ถ้าหัวเชื้อสยามช้างไทยขายดีก็มีเงินมาจ่ายค่าวิทยุเปิดกันต่อไปฮะถ้าขายไม่ดีก็ คงจะไม่ดังอ่ะก็มันไม่มีคนเปิดนะ <laughs> มันไม่มีคนเปิดเพราะไม่มีเงินไปจ่ายค่าสถานีวิทยุ นะครับหลายบาทท่านหนึ่งนะครับ สถานีวิทยุชุมชนก็เยอะเหลือเกินหลายคลื่นเหลือเกิน <laughs> นะครับแต่ก็มีคลื่นใหม่ๆเข้ามานะครับขอบคุณสถานีวิทยุ